สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้ชม ได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะ ราคาหลักร้อยเลยนะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะพี่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกสอง เก้าสามหก เจ็ดแปดสองหนึ่ง นะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่นะ อ่าขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาชมองค์แรกเลยแล้วกันนะคะ พี่จะได้ไม่เสียเวลานะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะ ปิดตาปู่สุขนะคะ พี่เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ อยู่ในเลี่ยม อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะ องค์นี้นะคะ อ่าจะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่องค์นี้ อ่าสภาพเก่าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆเลยนะคะ สภาพเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย เอาไปหกร้อยบาทนะพี่องค์นี้เอาไปหกร้อยบาทพอนะคะ ราคาเบาๆนะคะ อ่าเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะพี่ ปิดตาปู่สุขนะคะ เปิดราคาไว้หกร้อยบาท ต่อไปนะคะ จะเป็นซุ้มกอ อันนี้จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พี่เป็นพระซุ้มกอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นซุ้มกอเนื้อดินสภาพมันเงาแบบนี้เลยนะพี่ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะคะ อ่า เป็นพระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่มีกระหนก องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทพอนะพี่นะ องค์นี้นะคะ อ่า เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ อ่า เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนก เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติม อ่า กันได้ทางไลน์เลยนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณ เป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะ พี่จะอยู่ใน จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ พี่ของหลวงพ่อทารุ่นแรก อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อทาวัดพะเนียนแตกรุ่นแรกนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นนางนางกีบบัวนะคะพี่นางกีบบัวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ อ่าจะเป็นนางกีบบัวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ด้านหลังจะมีรอยจานนะพี่นะ ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะนี่ อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้แปดอ่า องค์นี้เปิดราคาไว้เอาไปหกร้อยบาทพอนะพี่องค์นี้นะคะ เป็นอ่านางกีบบัวของหลวงปู่บุญนะคะ พี่เอาไปหกร้อยบาทพอนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าเปิดราคาเบาๆไปเลยนะคะ พี่หกร้อยบาทนะคะ พี่นางหลวงปู่บุญนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นพระอ่านางพญาพิมพ์ใหญ่เข่าโค้งนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ นี่เลี่ยมขอบเก่าๆแบบนี้เลยอ่าเลี่ยมขอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เป็นเนื้อดินสภาพเนื้อดินเก่าแห้งนะคะ นี่คราบราดำชัดเจนนะคะ พี่นี่อยู่ในเลี่ยม อยู่ในเลี่ยมขอบๆแบบนี้นะคะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนางพญาองค์นี้ เปิดราคาเบาๆนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอ่าสมเด็จ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จอ่าบางขุนพรหมนะคะ พี่กุเก่านะคะ องค์นี้อ่าด้านหลังจะมีรอยปั๊มตาติดอยู่นะคะอ่าด้านหลังจะมีรอยปั๊มตาติดอยู่นะคะ พี่เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ พี่กุเก่า ด้านหลังจะมีปั๊มตาวัดนะคะนี่ ด้านหลังจะมีรอยปั๊มตาวัดอยู่นะคะ พี่อ่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ พี่สภาพเก่าเก็บแบบนี้เลยนี่คราบกุคราบเก่าคราบดินติดอยู่ชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่ เปิดราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอ่าองค์ต่อไปอันนี้จะเป็นอ่าหล่อ จะเป็นหล่อโบราณของหลวงพ่อเนียมนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อเนียมเป็น เป็นพิมพ์พระรอดนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่อ่าจะเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะคะ องค์นี้ อ่าจะเป็นเนื้อตะกั่วเก่า อ่าหลวงพ่อเนียมเป็นพิมพารอดนะคะ พี่เนื้อตะกั่ว องค์นี้เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะ พี่เอาไปหกร้อยบาท อ่าเป็นเนื้อตะกั่วนะคะ ต่อไปกันนะคะนี่จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ว อ่าจะเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะ หลังแบบนะคะ พี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าแบบนี้เลยนะคะนี่ อ่าปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ อ่าเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะ พี่ปิดตาหลังแบบ หลวงพ่อแก้วนะคะ นี่อยู่ในเลี่ยมขอบ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเลี่ยมขอบเก่าๆแบบนี้เลยนี่ อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จลงชาติ จะเป็นพระสมเด็จลงชาติลงทองเก่านะคะ พี่ด้านขอบแบบนี้นะ อ่าขอบขอบจะมีรอยลงชาติลงทองเก่านะคะ พี่นี่ขึ้นไขแบบนี้เลยนะคะ พี่ อ่าขึ้นไขตะกันแบบนี้เลยนะคะนี่ อ่าจะมีลงชาติลงทองเก่าๆไว้นะคะ พี่ด้านขอบนะ อ่าสภาพพระตรงตามรูปเลยนะคะ พี่อ่าพระ <coughs> พระตรงตามรูปเลยนะคะ พี่องค์นี้ องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จลงชาติลงทองเก่านะคะ ต่อไปกันนะคะ นี่จะเป็นอ่ะ <coughs> หลวงพ่อปานนะคะ พี่ อันนี้จะเป็นพ่อปานทรงครุฑนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆเดิมๆนะคะ พี่ เป็นเนื้อดินเก่าแห้งเลยนะคะ พี่พ่อปานทรงครุฑ อ่า พี่ดูสภาพ อ่า เนื้อดินนะคะ นี่เนื้อดิน เก่าแห้งแบบนี้นะคะ พี่นี่ขอบข้างนะคะ เป็นพ่อปานทรงครุฑนะคะ พี่ อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่าเป็นหลวงพ่อปานทรงครุฑนะคะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่พ่อปานทรงครุฑ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ต่อไปจะเป็น อันนี้จะเป็นปูเผือกคุสะเล็กนะคะ พี่เป็นหลวงปู่เผือกคุสะเล็ก อ่าเป็นหลวงปู่เผือกคุสะเล็กนะคะพี่ อ่าสภาพ <coughs> เนื้อหาสาระชัดเจนเลยนะคะพี่หลวงปู่เผือกขุดสาเล็กเปิดราคาไว้นะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ หลวงปู่เผือก <coughs> เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะพี่ อ่าเป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อเดิม อ่ารูปหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่องค์นี้ อ่าเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะ พี่ใต้ฐานจะมีรอยจาน องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่หลวงพ่อเดิมนะคะ อ่าเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น อ่าองค์นี้จะเป็นสมเด็จนะคะ พี่อันนี้จะมี อ่าจะมีคราบรักเก่านะคะอันนี้จะลงรักเก่าๆไว้นะคะ พี่สมเด็จลงรักเก่าองค์นี้นะคะ นี่อ่าจะมีรอยลงรักเก่าๆนะคะ องค์นี้นะคะพี่ อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้นะคะ พี่สมเด็จลงรักเก่า เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะพี่นะสมเด็จนะคะ ต่อไปจะเป็นหล่อโบราณ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อทานะคะ พี่เหรียญเก่า สภาพเก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะนี่ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเปิดอ่าเลี่ยมพลาสติกเก่าๆโบราณนะคะ พี่พี่ดูนะคะนี่ อ่าเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบแบบนี้เลยนะคะ พี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณเลยนะคะ เหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อทารุ่นสองนะคะ อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่เอาไป หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อทารุ่นสองนะคะ พี่เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาท ต่อไปนะคะจะเป็น อ่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญอ่าเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ พี่จะมีรอยจานนะคะ นี่ข้างเหรียญจะมีรอยจานนะคะ สภาพเหรียญตึงคมชัดนะคะ พี่ อ่าเป็นเหรียญเก่าเก็บบ้านๆนะคะ มีรอยจานชัดเจนนะคะ ขอบข้างนะคะ อ่าชัดเจนเลยนะพี่นะส่องให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลย พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้นะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่เป็นเหรียญ อ่าเป็นเหรียญของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นพระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์นี้ จะเป็นพระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะคะนี่ อ่าจะเป็นพระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่ไม่ทราบเกจิ สภาพเนื้อดินเก่าแห้งนะคะ พี่คราบราดำชัดเจน อ่าจะมีรอยคราบราดำชัดเจนนะคะ นี่องค์นี้เอาไป พระเนื้อดินองค์นี้เอาไปหกร้อยบาทพอนะคะ พี่เปิดราคาไว้หกร้อยบาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่นะโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ อ่าองค์นี้จะเป็นปิดตาทายย่านเก่านะคะ พี่เป็นพระปิดตาทายย่านเก่า อ่าจะเป็นปิดตาทายย่านเก่านะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ พี่องค์นี้เอาไป หกร้อยบาทพอนะพี่นะ ปิดตาทายานนะคะ เปิดราคาไว้หกร้อยบาท อ่าปิดตาทายานเก่านะคะ พี่เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะ พี่ จะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะ อยู่ในเลี่ยมสภาอ่าเลี่ยมเก่าเดิมๆเลยนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าเดิมๆแบบนี้นะคะ อ่าอยู่ในเลี่ยมเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่พระของขวัญวัดปากน้ำ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ สนใจนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะพี่นะสภาอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ อ่าอันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ พี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเป็นพิมพ์พารอดนะคะ องค์นี้ อ่าองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพารอดนะคะพี่เป็นเนื้อว่านเก่าแห้งนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท อ่าเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะอ่าเป็น หลวงปู่ทวดนะคะพิมพารอดนะคะพี่เอาไป เจ็ดร้อยบาทพอนะพี่นะองค์นี้นะคะราคาเบาๆสบายกระเป๋า อ่าเอาไปเลยค่ะเจ็ดร้อยบาทอ่ะต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะนี่ อ่ะกลมๆแบบนี้นะคะไม่ทราบเกจิเหมือนกันนะคะพี่ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะนี่ อ่าใครทราบเอ่อช่วยปิดให้หน่อยนะพี่นะองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทพอนะพี่นะปิดตาเก่าไม่ทราบที่เอาไปห้าร้อยบาทนะคะพี่ส่งฟรีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นกระไหลทองนะคะพี่ อ่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นกระไหลทองเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะเหรียญตึงสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญกระไหลทองนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทอง อ่าเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะสวยชัดเจนสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะพี่ อ่าสวยสมบูรณ์ชัดเจนแบบนี้เอาไป อ่าเหรียญนี้นะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกัน อ่าเปิดราคาเบาๆไปเลยนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะคะเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นปิดอ่า เป็นพระปิดตานะคะพี่ของหลวงพ่อทับวัดอนงเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะอยู่ในเลี่ยมโบราณเก่าเลี่ยมวินเทจโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ สภาพสวยเลยนะคะพี่เป็นอ่าปิดตาสภาพสวยเลยนะพี่นะนี่เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆพัดอยู่ใน เลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้นะคะเอาไป องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ อ่าเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะต่อไปจะเป็น อ่าไปกันต่อเลยนะคะนี่จะเป็นอ่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยม สภาพใช้นะคะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้งาน อ่าเป็นเหรียญสภาพใช้งานช้ำๆนะคะแต่สวยนะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้งานแต่สวยนะคะนี่ อ่าเป็นเหรียญสภาพใช้งานแต่สวยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะเจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นลูกอมของหลวงปู่สุข อันนี้จะเป็นลูกอมของหลวงปู่สุขนะคะพี่วัดปากคลองนะคะจะมีรอยจานชัดเจนนะคะองค์นี้ จะมีรอยจานชัดเจนแบบนี้เลยนะคะเป็นลูกอมเก่านะคะของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจะมีรอยจานรอยยันชัดเจนเลยนะคะรอบลูกนะ อ่ารอบลูกอมนี่จะมีรอยจานชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นลูกอมเก่าของหลวงปู่สุขนะคะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่ลูกอมลูกนี้นะเอาไปแปดร้อยบาทส่งฟรีนะคะต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาของหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะอันนี้ อ่าจะมีห่วงติดอยู่นะคะด้านหลังจะมีรอยจานนะพี่ อ่าจะมีห่วงหูติดอยู่นะคะนี่เป็นปิดตาเก่าปิดตาเก่าของหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ลูกอ่า ปิดตาของหลวงพ่อทับนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นรูปอ่ารูปหล่อของหลวงพ่อเงินอันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะผิวออกดำๆนะพี่นะผิวออกอ่าเนื้อออกดำๆนะคะองค์นี้ อ่าเนื้อจะออกดำๆค้ำๆนะคะพี่เป็นรูปรูปหล่อของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะองค์นี้เอาไปเก้าร้อยบาทขอราคาเก้าร้อยบาทนะคะพี่เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์ขี้ตาเก่า อ่าขอราคาเก้าร้อยบาทส่งฟรีนะคะส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะขอคนพร้อมรับนะคะสำหรับปลายทางนะพี่ อ่าสภาพสวยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เอาไปเก้าร้อยบาทพอนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปู่ทวดนะมีอันนี้จะเป็นปู่ทวดเป็นพิมพ์อาปาเช่ เป็นหลวงปู่ทวดเป็นพิมพ์อาปาเช่นะคะพี่เป็นเนื้อออกทองแดงเลย อ่าเนื้อจะออกทองแดงทองแดงเลยนะคะพี่องค์นี้ นี่คราบดินติดอยู่ตามซอกตามหลืบนะคะพี่ชัดเจนนะคะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะคะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทพอนะพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะเป็นพิมพ์อาปาเช่นะคะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นจอบใหญ่หล่อโบราณ อ่าจะเป็นจอบใหญ่หล่อโบราณของหลวงพ่อเงินนะคะพี่ เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะสภาพใช้นะคะอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะนี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลย อ่าอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะเป็นจอบหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้เอาไปแปดร้อยบาทพอนะพี่นะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะองค์นี้พุงป่องๆนะคะนี่หัวเข่า กว้างๆแบบนี้นะพี่นะไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ อ่าเป็นพระปิดตาเก่าแห้งเลยนะพี่นะสภาพผิวออกแห้งๆแบบนี้เลยนี่ อ่าเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่องค์นี้เอาไปหกร้อยบาทพอนะพี่นะองค์นี้นะคะ เอาไปหกร้อยบาทนะพี่ อ่าเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่เอาไปหกร้อยบาทพอนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่าองค์นี้จะมีรอยคราบรัก อ่าเหมือนคราบรักดำๆนะพี่นะคราบไข่นะคะ ติดอยู่นะพี่ อ่าจะมีรอยคราบรักคราบไข่ติดอยู่นะพี่นะองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเก่านะคะ พี่อ่าสภาพสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่สภาพสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่สมเด็จองค์นี้นะคะ อ่าใครกำลังตามหานะพี่นะ เอาไปสักแปดร้อยบาทพอนะพี่เอาไปแปดร้อยบาท อ่าสมเด็จองค์นี้นะคะ เปิดราคาเบาๆไปเลยแปดร้อยบาทนะคะ พี่ส่งฟรีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโมนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโม อ่าจังหวัดชัยนาทนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโมจังหวัดชัยนาท อ่าสภาพเหรียญนี่สวยสมบูรณ์นะคะ พี่สภาพเหรียญสวยสมบูรณ์ ใบหน้าใบตาคมชัดนะคะ พี่เหรียญสภาพตึงชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ อ่าเป็นเหรียญสภาพตึงสวยเลยนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อโมชัยนาทนะคะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้นะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่อันนี้ จะเป็นพระเก่าโบราณนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะพี่นะ เป็นพระเก่าโบราณนะคะ พี่ไม่ทราบที่นะคะ อ่าจะเป็นพระเก่าโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ด้านหลังจะมีอ่าออกขุ่นๆนะพี่นะรอยอ่าจะมี เลี่ยมออกขุ่นๆนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่พระเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ พี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ อ่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ พี่พี่อ่ามีคราบกุคราบเก่าติดอยู่ อ่าชัดเจนเลยนะคะ พี่นี่ อ่ามีคราบรักคราบอ่ามีรอยคราบกุคราบเก่าติดอยู่นะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นพระสมสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ พี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ อ่าพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ องค์นี้ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จพิมพ์เส้นได้องค์นี้ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อรุ่งนะคะ พี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อรุ่งนะคะ พี่ อ่าเป็นรูปหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อรุ่งนะคะ นี่หล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่องค์นี้นะ อ่าเป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อรุ่งนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะเจ็ดร้อยบาท เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่รูปหล่อโบราณของหลวงพ่อรุ่งนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อยอดวัดหนองปะหมอนะคะ อันนี้จะเป็นหล่อโบราณเก่าเลยนะคะ พี่สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะ อ่าหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ออกเขียวๆเลยนะคะ ผิว ผิวสภาพเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะพี่นะ อ่าเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตา อันนี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบของหลวงพ่อแก้วนะคะ พี่ อ่าจะลงรักลงทองเก่าวะอ่าเก่าไว้นะคะ นี่จะลงรักลงทองเก่าไว้นะคะ อยู่ในเลี่ยมโบราณนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมโบราณเลย อ่าเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ พี่ของหลวงพ่อแก้วนะคะ อันนี้จะจุ่มรักลงทองเก่านะคะ พี่ อ่าจุ่มรักลงทองเก่าไว้นะคะ พี่องค์นี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมโบราณวินเทจ อ่าอยู่ในเลี่ยมโบราณวินเทจแบบนี้นะคะพี่ อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้นะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ปิดตา หลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่องค์สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นรูปถ่าย <coughs> จะเป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ อ่าด้านหลังจะมีรอยอ่าจีวรมียันแบบนี้นะคะ พี่ อ่าจะมีจีวรเก่านะคะ อ่าเป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยนะคะ นี่แปะทองไว้นะคะ พี่ด้านหลังจะมีจีวรเก่ามีลายเซ็นท่านนะคะ นี่ อ่า องค์อ่ารูปถ่ายนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยนะคะ อ่าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอ่าเช่าหาบูชาพระนะคะ อ่าสาสามารถอ่าทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะ พี่ช่องทางการติดต่อของเราอยู่ด้านล่างนะคะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ